ผู้ลางคนเขาบอกว่า เหตุการณ์เกษตรเฮ็ดโคกหนองนาสิกินนี่หยังนี่ครับพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับแนวกิน เฮาก็อย่าหวังว่ากินข้าวอย่างเดียวพี่น้องนี่ ในขณะที่เฮาดำหน้าไว้ ถึงแม่น้ำสิท่วมนะครับเฮาก็ได้กินปลาพี่น้องพุ่น เอายกให้พี่น้องเบิ้งเบิ้งพุ่น <laughs> นี่ครับเห็นว่าหมานหมานครับมื้อนี้เบิ้งเบิ้งมองพี่ โอ้ยมองมองสุดนี่คักบ่ นี่ ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงจักพาย่าวนะครับ สิพาไปย่าวหาอยู่หากินพี่น้องนี่ได้แล้วอุปกรณ์ มีมองมีไม้นะครับเฮ็ดหลัก เดี๋ยวสิพาไปใส่มองนะครับ พี่น้องนี่น้ำท่วมหน้า เดี๋ยวไปใส่ในหน้าในคลองนะครับ ไปชมกันเลย นี่พี่น้อง ตอนนี้เฮากับมาฮอดหมายเฮาแล้วนะครับ <laughs> น้ำท่วมพี่น้องนี่ดำหน้าไว้น้ำท่วม ปลาเพิ่นก็แล่นไปทั่วเลย เดี๋ยวมื้อนี้หมานบ่หมานนะครับ มาเบิ่งกันพี่น้องมาตามมาครับ อุ้ยอุ้ยกันนามันยุบอ่ะ นี่น้ำท่วมพี่น้องน้ำท่วมปีนี้ น้ำดีหลาย ตอนนี้เฮากะ <laughs> ย่างน้ำกันหน้านะครับ ในรอบหลายปีพี่น้องนี่ บ่เคยเห็นน้ำล้นคันหน้านะครับ เดี๋ยวสิมาใส่มอง นี่ครับ ตัวนี้เมื่อนี้ เมื่อนี้เฮาก็ใส่ใส่มองได้ เจ็ดเส้นพี่น้องนี่เจ็ดเส้น แล้วก็ตัวนี้หาเส้นเดี๋ยวเฮาสิใส่ในหน้านะครับ เดี๋ยวตอนนี้เฮาไปใส่ในคลองก่อน นี่ย่างดีๆเด้ออยู่ตกแท้ๆหัวซักอยู่ <laughs> น้ำท่วมพี่น้องน้ำท่วม พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนี่เฮาก็มาหาอยู่หากิน น้ำตรงไห้ตรงหน้าพี่น้อง นะครับมองนี้ก็โคกหนองนาสวนศิลป์นะครับ บ้านหนองลุพุกตำบลเวียงชัยอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามพี่น้อง <laughs> ครับครับ นี่ย่างดีๆเด้อ นี่เดี๋ยวเฮาสิลงใจในคลองพี่น้อง เอามองนี้บ่ นี่ ใส่ไปพุ่นพุ่น พุ่น เดี๋ยวเฮาสิใส่ในคลองก่อนพี่น้อง นี่ใส่ในคลองแล้วก็จังสิใส่ในหน้า ปกติคลองนี่เลิกเลิกสองเมตรแต่ว่า ตอนนี้เพิ่นกะ <laughs> นี่ครับพี่น้อง
โอ้ยน้ำลึก
น้ำสองเมตรก็สิเหลือซ้ำนี่นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เฮามาลงข่ายกัน ว่าสิหมานบ่หมานนะครับรอชมพี่น้อง
โอ้ยปลาน้อย
นี่ครับ ตอนนี้เฮากะ <laughs> ใส่ในคลองครับเจ็ดเส้น เพิ่งซื้อมาใหม่ๆเลยพี่น้องนะ นี่จังปลดออก นี่ครับ เอากะที่ใส่สลับฟันปลาไปในคลองพี่น้อง เพาะไว้ เอาหญ้ามัดไว้ เดี๋ยวจังมายามว่าสิหมานบ่หมาน <laughs> มองกะมองไม้พี่น้องนี่ซื้อมาใหม่ ซื้อมาใหม่นะครับ นั่นพี่น้อง เห็นว่าติดมาน้ำก้นเลยเนี่ยนี่ นี่ครับเฮาสิใส่สลับฟันปลามาพี่น้อง
นั่นนะ
มองซื้อมาใหม่นะครับ หาอยู่หากินครับง่ายๆพี่น้อง น้ำท่วม <laughs> นี่มองนี่ก็อยากเลิกจังน้อยครับนี่ มุดน้ำไปน้ำพี่น้อง คัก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 มานี่ <laughs> นี่ อันนี้เจ็ดเส้นนะครับเดี๋ยวเฮาสิลองเบิ่งว่าสิหมานบ่หมานนะครับหมายนี่ สุดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็สิมัดใส่หญ้าไว้ โอเคเรียบร้อยพี่น้องอันแรก ไปเดี๋ยวเราไปใส่ในหน้าต่อขุดทางขุด โอ้ยพังแล้ว ครับนี่พี่น้อง เดี๋ยวเฮากับมาใส่ในหน้าแบบนี้พี่น้อง <laughs> ปักหลักก่อน เออหมายระวางในหน้าครับในคลอง
อันนี้จะมาประกัน
ตัวใดสีหมานกว่ากันพี่น้องเดี๋ยวเฮามาเบิง รอชม <coughs> ไปทางพี่เนาะ
โอมอย่าเพิ่งไปไล่ปลานะลูก
อ้าวถือไม้
นี่มาเดินทางหลังพ่อนี่
นี่มาถือไม้ปาล์ม อ้าว
เดินอ้อม
นี่ นี่พี่น้องเดี๋ยวเฮาใส่ในหน้า เออ ตามมาตามมา น้ำท่วมพี่น้องน้ำท่วม โอ้ยแปนเออเติด ไปตาได้กินข้าวว่าพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นหยังครับเฮากินปลา เปื่อยเหมือดพุ่น <laughs> มีแต่โค่นเข่าพี่น้องเปื่อยเหมือด
เฮ้ยติดแล้วเพียบเลย
เออนี่นะ นั่นพี่น้องบ่ท่านพ่อข้าวเห็นบ่นี่พี่พี่น้องเบิ้งเบิ้ง <laughs> ก็สิหมานแท้พี่น้องเออ
ในนาในนา
ไอ้ยาเบิ้งพี่น้องนี่ พ่อพ่อแต่เอาลงนะครับบ่ท่านพ่อข้าว นี่ <laughs>
เพียบเลย
โอ้ติดอีกแล้ว
นี่ครับเพิ่นออกในสระพี่น้องออกจากสระ <laughs> ออกจากสระเพิ่นก็มาลงหน้านะครับ
อายามแล้วไปบ้านตาเลย
ตั้งแต่ปล่อยมาพี่น้องนี่ได้เกือบปีแล้วครับนี่บ่ท่านได้กินจักเทื่อ
พ่อ พ่อ
อืม
ยามเสร็จไปบ้านตาเลยใช่ไหม
นี่พี่น้องยกยกให้พี่น้องเบิ้งนั่นนั่นอย่าฟ้าวยกหลายสิหลุด <laughs>
ไปรุดไปดิ
นี่พี่น้อง อุ้ยคักคัก เสียบลักไว้ก่อน
เดี๋ยวพาเอิร์ธมาเล่นทุกวันนะใส่มอง
นี่
น่าจะสนุกเนอะแม่เนาะ
อือหือ
ต่อไปก็ ไม่ต้องซื้อกับข้าว
ไม่ต้องซื้อกับข้าวเลยใช่ไหม
เออ
พ่อก็ไม่ต้องนี่ นี่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็สิใส่ไปพี่จนสุด
คลอง
อ้าวถือไม้ตามมาระวังเหยียบต้นข้าวนะ ยิ่งมีน้อยอยู่ ปลาเพิ่นก็สิแล่นอยู่นี่ละพี่น้องนี่ เพิ่นหากินต้นเขา ต้นเขาเปื่อยพี่น้องเอ้ยนี่
ปักธงฟรีไฟ
ว่ายน้ำก่อน
ไหนแม่เสื้อชูชีพ
พุ่นทางพุ่นก็เล่นน้ำแล้ว
เล่นน้ำไหนา
นี่พี่น้อง
ดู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 
เดี๋ยวเฮาสิพามายามนะครับ
เอิร์ธ
ไหนกระชัง ฮะ
แม่กระชัง
โอมโอมโอมน้ำท่วมคอแม่แล้วโอม
โอ้ยหมุนปุ๊บพี่น้อง เบื้องเขาเหลือแต่ปลายริบๆระวังเหยียบนะ
มันยังไม่
ใส่หมดเหรอไม่ต้องหมดก็ได้มั้ง
ยังไม่สุดอีกเหรอ
ไอ้ไอ้เนี่ยอ้อมอ้อมไปทางมุมก็ได้
ไอ้สุดนั่นแหละสุดแค่ ขาย
นี่
กินนั่นฮะ
นี่หมดแล้ว เดี๋ยวเฮากะสิปล่อยไว้จักน้อยก่อนพี่น้อง แต่เมื่อกี้นี่ใส่บ่ทันแล้วเพิ่นก็ติดเป็นปุ่มแล้ว เฮาก็ฝังหลักไว้
แต่นั่นลูกชอง
อืม
นั่นติดอีกแล้ว
พี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปยามมัน
อึ
อย่าเหยียบต้นข้าวนะมันยิ่งมีน้อย
โอ้ยพ่อฟองอากาศตรงขาเพียบเลย
อืม
โอ้ยแม่
นี่ครับพี่น้อง ความสุขยามเย็นนะครับนี่ เอาไปเอากระชังมาแบบนี้ ใส่แล้วบ่ต้องอีหยังหลายยามกลับเลยพี่น้อง <laughs> นี่ครับ
ลองลองยกขึ้นดู
อ้าวก็นี่ไง
ติดหรือยัง
นี่พี่น้องนั่นได้แล้ว นั่น
ตะเพียน
ปลาตะเพียน
ได้เยอะไหม
ไปเดี๋ยวเฮาไปยามทั้งพุ่นมานะครับโอเค
ก็ ยำเสร็จแล้วไป
อ้าวพี่น้องไล่ปลาไปนี่ คัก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  <laughs> ความสุขยามเย็นครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพามายาม
วิดพื้นเลยนะ
อ้าวถือถือกระชัง
ไม่ใช่ถือโอม
นี่เขาก็สิมายามไปพี่น้อง นี่ครับปลาตะเพียนกำลังไข่เฮ้ย
อ่ะพ่อเอาฝาออก
กำลังไข่ <laughs> พี่น้องปลากำลังไข่
พ่อ พ่อเอาฝาออกให้หน่อย
เป็นตาเอาบ่
เอาฝาออก
<laughs> มันไอ้ไข่มันทีครับพี่น้อง ปิดไว้
ปิดให้มันไม่แน่น
เออ
เดี๋ยวพ่อก็เอาใส่
นี่พี่น้อง
ให้ตอดหำผม อ่ะอยู่ในน้ำ
เบิ้งเนี่ยพุ่นน่ะมีแต่ปลา พุ่น เอายกให้พี่น้องเบิ้งเบิ้งพุ่น <laughs> นี่ครับเห็นว่าหมานหมานครับมื้อนี้ หมายแรกแหกหมานพี่น้อง เดี๋ยวโตน้ำเลิกสิเป็นยังไงครับเดี๋ยวเฮาจังไปเบิง เนี่ย ตั้งเทือกะเพิ่นกะติดจนพันกันพี่น้องพุ่น เออ ต้องถอยออกข้างหลัง
อุ้ยพ่อไม่อยู่จะได้กินไหมเนี่ยเอิร์ธแม่ปลดไม่เป็น
อ่ะนี่ไงเอาออกข้างหลังอย่างนี้ นี่เราดู นี่วิธีปลดปลาพี่น้อง สมมุติเพิ่นเนื่องจากว่าโตเพิ่นสีใหญ่กว่าคายพี่น้องนี่ เพิ่นมุดมาทางใดเขาก็ปลดถอยหลังออกทางนั้นจังตัวนี้ นี่จังตัวนี้เพิ่นอยู่ทางนี้ นี่เพิ่นมาทางนี้เขาก็จับออก นะ เห็นบ่
จับมาข้างไหน
ค่อยๆเอาออก ปล่อย
ไม่ได้กินไม่ได้กินพ่อ
นี่นั่น ก็เอาออกทางหลังอย่างนี้ นั่น โอ้ยปลาติดคายเนาะพี่น้องนี่คุณ ปลดบ่บาดบ่ไหวแล้วครับนี่
แค่นี้มันก็ออกไม่ได้หรอกนี่นะ
อันนี้เฮา ปลาเฮาเลี้ยงไว้พี่น้องบัดนี้เพิ่นก็น้ำท่วมหน้าเพิ่นก็ออกในหน้า
สัตว์แทงแทงตาม
กำลังไข่ เพิ่นออกมาหาหมองว่างไข่ แต่ว่าเฮาก็เลี้ยงไว้หลายพี่น้องนี่เป็นปีเราบ่เคยเอาขึ้นมากินจักเทื่อ
โอ้
ปีนี้น้ำท่วมครับนี่ก็เลยเอามาลงข่ายพี่น้องนี่ <laughs> ใส่มอง นี่ปลาตะเพียนนะครับเฮ็ดสม สิเฮ็ดสมหรือสิลาบก็แซ่บพี่น้องนี่
โอ้ได้เยอะแล้ว
นี่ นี่ครับปลานาปลานาปลานา
อย่างนี้เหรอ
นี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย แล้วก็ลูดออกได้อย่างเงี้ยลูดลูดออกได้ ใช้พายจนเก็บหลังแล้วคนพายก็ได้ เป็นพันพี่น้อง
ดิ้น
มองเฮา มองเฮาเง่า
แม่เก็บแน่
อย่าไปไม่เป็นต่อเขา
อืม
อ้าวพ่อตัวเนี้ย
ตัวเนี้ย เปิด เปิดยาก
นี่พี่น้องได้เป็นโล่แล้วอ้าวพายเออ <laughs> นี่อยากกินย่ำได้ครับมาลองเอานะครับ นี่พี่น้องคุณ คุณติดดียังคักหมานหมานหมานมือนี่ นี่พี่น้อง นี่เขาก็ลูดออกทั้งหัวมันจริงๆ
โอ้ไม่ ไม่ต้องปิดสนิทก็ได้หรอก
ปลาตะเพียนเพิ่นออกแม่แพร่ลูกหลายพี่น้องนี่ เขาก็เลยสิเห็นแต่ปลาตะเพียนนะครับติดซะส่วนหลาย
ยี่สกไม่เห็นนะ
ปลายี่สกก็มีเด้ปลายี่สกปลานิ่น นะครับ
ปลาดุกปลาคอ
ปลาดุกปลาคอนี่สงสัยไปหมดแล้ว
พ่อปลดไม่เป็น ตัวนี้ก็ ตัวตัวใหญ่
นี่ พุ่นพี่น้อง <laughs> เนี่ย นี่เราก็จับออกข้างหลัง กำลังไข่เลย อันนี้ไข่หาเส้นนะครับ ไข่หาเส้นเพิ่นก็สิติดหัวเพิ่น
เออแม่แม่แก้ไปแล้วอ่ะ
เหรอ นี่พี่น้อง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะออก เปิดไว้
นั่นนะติดแล้วนะ
น้ำท่วมเขาเฮาก็กินปลานะครับ
ดูที่มันกัดปลายข้าว
อ้าวแม่
ซ้ำ ซ้ำดำหน้าไว้ให้ปลาแล้วพี่น้องงั้นนี่ <laughs> นี่ครับ
ตรงปลายี่สกยี่สกไปแล้ว
โอ้ย
ยี่สกใหญ่
ยี่สกบ่ท่านไงนะครับเฮากินตะเพียนนี่แหละพี่น้องก้อน ปลาตะเพียนหลาย
แต่มันกั้งเยอะ
เฮาก็เฮ็ดปลาสมก็แซ่บพี่น้องปลาตะเพียน เฮ็ดปลาสมเฮ็ด
ลาบ
เฮ็ดลาบ กำลังไข่เลยเอา ไข่กับหมกพี่น้อง เนี่ยหมกไข่โอ้แซ่บ ตอนนี้ก็ ตะเว้นก็รับขอบฟ้าไปแล้ว ปลดปลาบ่ทันแล้วอยู่พี่น้อง <laughs> คายคายหน่อย คายหน่อยวันนี้เพิ่นก็มุดหัวเข้าไปก็ติดหัวพี่น้อง กำลังดีล่ะครับจำ
เนี่ย
หนักยัง
เริ่มหนักแล้ว
นี่สมมุติว่าตัวอยู่ทางนี้เราก็จับถอยออก เราก็จับถอยออกมาทางหัวเพราะว่า ข่ายมันจะเล็กกว่า ปลา นี่เราก็เอาออกทางหัวมัน
ก็คือปลาเล็กมันมันว่ายผ่านได้
สอนไปพร้อม หาย่ำลุงจัก นะครับกลับไป ทำงานนะครับบ่ได้มาวันหยุดเพิ่นก็สิได้ หาอยู่หากินได้ นี่ เฮาก็สอนให้ลูกหาปลาพี่น้อง สอนให้ลูกหาปลาหากิน <laughs> มามันนี่ยาวไปเรื่อยๆเฮา เอ้าท่านเหมือนบ่
โอ้ยหนัก
หนักแล้วโอ้โห อะไรยังไม่สุดเลยหนักซะแล้ว
โอ้มีแต่กอใหญ่ๆข้าวเนี่ย
อืม
แม่ก็ดูดิหนักขนาดไหน
อย่าเหยียบนะลูกนะอย่าเหยียบกอข้าวนะ
อยู่ในน้ำ
เอาก็เอาขาเตะๆไป
มันเอาออกยาก มันให้พ่อเปิดปิดฝาเองนะ
อืม
โอ้ย
นี่พี่น้อง โอ้ตัวนี้ตัวนี้ใหญ่พี่น้องนี่นี่ตัวนี้
ปลาอะไรอ่ะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เพียน
ปลาตะเพียน นี่อย่างเงี้ยเขาเรียกปลาตะเพียน <laughs> คักคักคัก โอ้อันนี้ตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่
แบ่งแบ่งเบาภาระ เฮ้น้ำมันแบ่ง
ตัวใหญ่พี่น้อง
น้ำมันแบ่งเบาภาระได้ดี
เป็นพันเลยครับตัวนี้
เฮ้ยลุดลุดลุดพ่อลุด
หลุดหลุดนั่นน่ะ
ไม่หลุดหรอก จะหลุดไปไหนติดหัวแล้ว โอ้ยตัวนี้ใหญ่พี่น้อง อ่ะหมานหมานหมาน นี่ <laughs> พุ่น ข้าวเดียวพี่น้องเห็นไหม สิเต็มกระสร้างแล้วนะครับคุณ <laughs> อ้าว มีไหมทางโน้น
โอ้เพียบ
แบ่งเบาภาระได้ดี
โอ้ ยมองนี้นะ คุณน่ะ หาโตพี่น้องอยู่มองเดียว พี่คักบ่อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่นั่นไปแล้ว <laughs> พุ่นพี่น้องเบิ้งมีแต่ปลาตัวนี่
แม่เปิดเอง
<laughs> เราก็ถอยออก
แม่ก็อยาก
ถ้าจะง่ายก็เอาถัง เข้าใจไหม เอาถังมาลอง
ไม่แต่อันนี้ดีกว่ามันแบ่งเบาภาระได้ดี
ถังก็ลอยนะ ตัวนี้
อืม
นี่โอ้ย
ไปกู้มาเลย
รอดเนาะ
ใส่หมกเนาะจากแป้งนี่เนาะ
<laughs> คุณพี่น้อง พี่ตาปลา
เอาไปให้ตาละ
พี่น้อง อู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่นี่นี่ เอาตัวใหญ่ก่อน นี่พี่น้องคุณ กำลังไข่เลย นี่ครับหาอยู่หากิน ตอนนี้ก็สิปลดดนจักน้อยนะครับ <laughs> อากระช่างมานี่ นี่พี่น้อง
ตอนนี้ก็ยังจะไม่ได้เลย
นี่ครับเป็นปลาเฮาปล่อยไว้พี่น้อง น้ำท่วมหน้าเฮากะบ่ได้กินเขาก็กินปลานี่ละ นี่ลังคนผู้ลังคนเขาบอกว่า เหตุการณ์เกษตรเฮ็ดโคกหนองนาสิกินนี่หยังนี่ครับพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับแนวกิน เฮากะอย่าหวังว่ากินข้าวอย่างเดียวพี่น้องนี่ ในขณะที่เฮาดำหน้าไว้ ถึงแม่น้ำสิท่วมนะครับเฮาก็ได้กินปลาพี่น้อง
ปลดทุกข์
มีอยู่มีกินนะครับ
ปลดไม่ดีก็ขาด
นี่ เดี๋ยวโตเจ็ดเส้นเฮาสิกู้ขึ้นเลยนะครับเมื่อนี้ก็เอาซ้ำนี่ซะก่อน พี่
พอลาก
<laughs> ได้แล้ว คักคักคัก ถ้าเราลูดมาอย่างนี้ก็ได้ ถ้าตัวมันเล็ก นี่พี่น้องฮะ
ปล่อยเหยียบข้าวนะทางนี้
นี่แต่ปลาแต่เพี้ยนหน่อยต้อย นี่ปลายี่สกพี่น้อง ปลายี่สกกระติดตัวหนึ่ง
ปล่อยนะ
นี่สิปล่อยนะครับปลายี่สกเข้าว่าท่านเอา
แล้วจะเอาไปปล่อยลงสระใหญ่
เพิ่นบืนบ่ฮะปลายี่สก
เอาไปปล่อยสระใหญ่
นี่พี่น้องปลายี่สกกระติด โอ้ยพันหัดข้องตึงกระลังไข่ รอดบ่น้อเนี่ย เดี๋ยวเสียเอาไปปล่อย มันพันพี่น้องมันพันพุ่น พันจนหมุนละติดเลย
ส่งคลื่นไป ส่งคลื่นน้ำไป
บ่รอดแล้วมั้ง
ตายแล้วเหรอ ถ้าปล่อยก็ไม่รอด
ไข่พี่น้องนี่ปัญหาว่างไข่น้ำไห้หน้า ยุงเลยครับเป็น พันล้อมอ้อมเลย ปลายี่สก
นะลูกถือสิ แม่จะปลดปลา
ต้องค่อยๆเฮ็ดพี่น้องนี่
ไอ้ปลาน้อย นี่เป็นวาระสุดท้ายของแก ที่ได้มีชีวิตอยู่
นี่เดี๋ยวก็ต้องเอาออกจังซี่ล่ะครับนี่บ่รอดหรอกนี่ บ่รอดก็บ่เป็นหยังนะครับเดี๋ยวเฮาเอาไปลาบ <laughs> ปลายี่สกพี่น้อง นี่ รอดบ่
บ่รอดบ่รอดข้างหน้าข้างหน้า
นี่พี่น้องโอ้
เลือดออก
กำลังไข่เลยครับ เดี๋ยวสิปล่อย รอดอยู่ดอกพี่น้องอะ นี่ให้เพิ่นไปไข่ว่างไข่
เอาลงสายใหญ่
ไปแล้ว
อ่ะเฮ้ยตัวเนี้ย ไม่เป็น
ยกน้ำหนัก ยังน้ำหนักแม่
มานี่เอาปลาตะเพียนอย่างเดียวพี่น้อง พุ่นโอ้
กู้กู้
นี่ <laughs> พี่มองนี่พี่น้องเบ้อเบ้อมองพี่ โอ้ยมองมองสุดนี่คักบ่ นี่ อ้าวยี่สกยี่สก เดี๋ยวปลดปลายี่สกก่อน ปลายี่สกบ่เอาพี่น้องนี่ให้เพิ่นไข่หลายๆ เพราะว่าส่วนมากเขาปล่อยไว้สิเป็นปลาตะเพียนหลายครับกับปลานิ่น แต่ว่าปลานิ่นนี่บ่เห็นเลยนะครับ นี่พี่น้อง
ปลานิลเป็น
อะเด้อแพร่พันธุ์นี่น้ำหน้า นี่พี่น้องนี่ สไป เดี๋ยวเฮาก็ สิเก็บละครับพ่อกินแล้ว <laughs> เดี๋ยวสิไปกู้ไข่ตัวพุ่นเบิ้งครับพี่น้องทางพุ่นนะ เป็นไข่เจ็ดเส้นนะครับ อันนี้อันนี้หาเส้น หาเส้นนี่ติดดีครับแสดงว่าปลานี่มีแต่รุ่นนี้พี่น้อง
ปลามีแต่ปลาตะเพียน
เดี๋ยวเฮาก็สิได้เก็บกู้ อ่ะโชว์พี่น้องเบิ้งเบิ้งนี่พุ่น ได้เต็มกระสังแล้วพี่น้อง
มาเที่ยวเดียวได้เต็ม
พอแล้วครับมื้อนี้ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปกู้ทั้งพุ่น นี่ครับพี่น้อง กะโอเคครับเฮามาลงข้าวเดียวนะครับพ่อได้ไปกินพี่น้องนี่ ตอนนี้เฮาก็เก็บคายก่อน <laughs> ถ้าใส่ไว้นี่รับรองเต็มแน่นอนนะครับนี่ กะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงจักพาย่าวด้วยครับ เพื่อเป็นแรงใจครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ